สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูยินดีต้อนรับค่ะ สู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วเหมือนเดิมเลยดวงรายเดือน ครั้งนี้ก็เป็นเดือนมิถุนายนนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนอื่นขออภัยที่ลงคลิปช้า ช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยออกอีเวนต์รัวๆเลยแทบจะไม่ได้พักเลยนะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับทุกคนที่ยังคงรับฟังแล้วก็ติดตามกันอยู่นะคะ ก็จะพยายามที่จะอัพคลิปให้ต่อเนื่อง ส่วนใครที่อยากจะดูคลิปนี้โดยการอ้างอิงจากวันเกิดของตัวเองก็คือจะเป็นช่วงวันที่ สิบหก ธันวาค่ะ ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม ส่วนใครที่รู้ลัคนาตัวเองอยากดูรูปแบบลัคนาก็ดูได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะง่ายๆ Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วก็คอมเมนต์พลังงานบวกร่วมกันนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันสักหน่อย สิบสอง ใบนะเหมือนเดิมเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง อ่ะดูกันซิว่าหน้าไพ่จะบอกเล่าเรื่องราวยังไงบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีธนู อ้าวใบแรกดีนะ ถือว่าจัดสรรตัวเองได้ดี กระดุมพระ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะ คือตำแหน่งวินาศค่ะ จริงๆแล้วมันก็สวยงามแล้วก็โดดเด่นตั้งแต่ใบแรกนะ มองว่าตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูเองเนี่ย ก็คือจะเป็นคนที่เหมือนกับอยากจะคิดอยากจะทำอะไรให้มันเป็นไปตามที่ต้องการอยู่แล้ว ทีนี้สิ่งที่มันดีแล้วก็เป็นทางแก้ที่ถูกต้องแล้วก็ดีที่สุดอะมองว่าก็คือในเรื่องของการที่ว่าตัวเราเองเนี่ย เวลาตอนที่จะแก้ไขใดๆก็แล้วแต่เราไม่ได้แบบโทษโชคชะตา โทษฟ้า โทษดินนะ แต่ว่าสิ่งที่มันแก้ไขเนี่ยก็คือหมายถึงว่าเรามาแก้ไขที่ตัวเอง อาจจะมีในเรื่องของการจัดสรรเวลาให้มากขึ้นนะคะ หรือว่าใช้ชีวิตมีในเรื่องของการวางแผนมากขึ้น ที่ผ่านมาบางครั้งอาจจะมีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ทำตามอารมณ์ แต่ว่าณตอนนี้สิ่งที่ไพ่มันบ่งบอกเนี่ยก็คือหมายถึงในเรื่องของการที่จัดสรรเวลาแบ่งเวลาได้มากขึ้นนะคะ มองว่าเนื่องจากว่าในเรื่องของการที่จะคิด แบ่งเวลาหรือทำอะไรต่างๆมากขึ้นเนี่ย คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนในครอบครัวเนี่ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของ ครอบครัวนะคะ มี มีลูกอย่างเงี้ย เออ แล้วเราไม่ค่อยได้ให้เวลาดูแลเขาหรือว่าไม่ได้ใส่ใจเท่าที่ควรนะคะ ทีนี้อีกตำแหน่งหนึ่งมันก็คือตำแหน่งเกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัวเกี่ยวกับญาติพี่น้อง ไพ่กำลังจะบอกว่าเวลาเหลือน้อย ฉะนั้นมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองเนี่ยกำลังทบทวนบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเดินทางผิดหรือเราอาจจะใช้เวลานะคะกับคนที่ไม่คู่ควรหรือว่าใช้เวลาของเราเนี่ยไปกับตรงอื่นที่มันไร้สาระ ช่วงเวลานี้มันเลยเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะมองให้ความสำคัญของครอบครัวอันดับแรก แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการที่จะมองเห็นตัวเองว่าควรที่จะทำอะไรและอยู่ตรงไหน เออ มันเหมือนกับอารมณ์ความรู้สึกเนาะ มันเกิดขึ้นมาจากตัวคุณที่คุณมีความรู้สึกว่า เออ ฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันก็ส่งผลดีแน่นอนนะคะ ทีนี้สิ่งที่ มันจะดีขึ้นแล้วก็เห็นชัดเลยอันดับแรกก็คือในเรื่องของเพื่อนด้วยนะคะ นอกจากญาติพี่น้องที่เราจะโฟกัสญาติพี่น้องแล้ว เพื่อนก็คือดูแล้วก็คือเราก็คือจะคบเฉพาะคนที่เหมือนกับมี ในเรื่องของปฏิสัมพันธ์หรือว่ามีในเรื่องของการช่วยเหลือกัน แต่ถ้าเกิดคนที่แบบผิวเผินหรือการเข้าสังคมเนี่ยคบได้แต่ว่าเป็นการคบกันแค่ตามมารยาทเท่านั้น ไม่ได้ต้องการให้ใครแบบมาวุ่นวายกับชีวิตเท่าไหร่ค่ะ อ่า ส่วนในเรื่องของอีกเรื่องนึงที่อยากจะชื่นใจนิดนึงก็คือในเรื่องของตำแหน่งการเงิน จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการเงินน่ะเดือนนี้ปิ๊งมองว่ามันสบายๆไม่ได้มีในเรื่องของเครียดอะไรนะ แต่เงินเนี่ยจะหมดไปกับในเรื่องของการกิน เพราะว่านะสิ่งที่ไพ่ขึ้นมามันจะหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยช่วงนี้ก็คือจะรู้สึกว่า มีความสุขกับการกินซะเหลือเกิน จะกินจะทำอะไรมันก็ดูแบบอร่อยอร่อย มันดูแล้วแบบชื่นใจนะคะ ส่วนในเรื่องของงานเนี่ย งานก็ดูชิลๆสบายๆไม่ได้หนัก บางคนแบบกลัวเนาะ งานจะหนักไหมเนาะ ฉันจัดสรรดีแล้ว ฉันพยายามที่จะ set up ชีวิตตัวเอง อยากให้ทุกอย่างมันดูราบรื่นแล้วมันผ่านไปได้ด้วยดีจัง ก็ถือว่าดีนะคะ เพราะว่างานเนี่ยคำว่าปั้นดินเป็นดาวมันจะหมายถึงในเรื่องของการทำไปเรื่อยๆตาม step แต่มีโอกาสที่จะสำเร็จสูงนะคะ อันนี้ก็คือข้อดี ฉะนั้นงานเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สำเร็จหรือแอปพูฟแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็สิ่งที่มันดีก็คือในเรื่องของการที่คุณเห็นว่าคุณเนี่ย ทำแล้วคือมันมีโอกาสปลายทางอะ หรือเห็นว่าเออเนี่ยถ้าเกิดทำแบบนี้ต่อไปเนี่ยมันจะดีแน่นอน มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดี ทั้งคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็คนที่ทำงานประจำนะคะ ส่วนในเรื่องของการมองหางานใหม่เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ไหม ถ้าเกิดคุณสมัครงาน คุณอยากจะดูงานใหม่ มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ ทีนี้ในเรื่องของการได้งานใหม่เนี่ย มันจะไม่ได้เป็นงานที่เราหาเองสิ แต่ว่างานนั้นที่จะได้เนี่ย มันจะเกิดจากการที่มีคนมาชักชวน หรือว่ามีคนมาชวนคุณ อาจจะมีเพื่อนนะคะ ที่ทำงานอยู่สักที่นึง แล้วเขามีความรู้สึกว่า เอ้ย อยากจะให้คุณไปทำงานด้วยกันจัง หรือแบบมีตำแหน่งนี้ว่างอย่างเงี้ย ก็จะมีการแนะนำมีการบอกต่อกัน ให้สบายใจได้นะคะ ในเรื่องของการที่แบบบางคนอยากจะหางานใหม่ แล้วรู้สึกอึดอัดใจเหลือเกิน ที่บอกว่าอยากจะหางานใหม่แล้วก็มีความรู้สึกอึดอัดใจเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคิดว่ามันน่าจะมีความเชื่อมโยงจากตำแหน่งสุภะนะคะก็คือในเรื่องของผู้ใหญ่ถ้าเกิดคนไหนที่ทำงานเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าทำงานเก่งแต่ทำไมใช้จังเลยวะอ่าเป็นแบบนี้บางทีเราอาจจะรู้สึกน้อยน้อยอกน้อยใจนะว่าเห็นว่าทำงานได้ก็เลยกลายเป็นว่าใช้ไม่หยุดเออไอ้นี่แหละมันจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เรามีความรู้สึกเหนื่อยยากนอกจากในเรื่องของการที่ผู้ใหญ่เนี่ยจะเอางานยากๆมาให้แล้วเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับญาติผู้ใหญ่บางคนหรือว่าคนในครอบครัวของคุณด้วยอืมนะคะทีนี้ปัญหาเนี่ยมันยังไม่จบไม่สิ้นแน่นอนอ้าวขอดูไพ่ขยายนิดนึงแล้วกัน ยังคาราคาซังอ่ะไปอีกยาวเลยเพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของแบบเรื่องเอกสารหรือว่าการทำงานที่มันอาจจะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงหรือการคิดการตัดสินใจจะเกิดจากคุณคนเดียว มันจะต้องเหมือนกับตั้งสติแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขเป็นไปตามสเต็ปนะคะก็ไม่เป็นไรเป็นกำลังใจให้นะอย่างน้อยเราก็รู้เท่าทันดวงชะตานะเหมือนที่ปิ๊งย้ำอยู่เสมอแล้วก็บอกอยู่เสมอเลยว่าอะไรที่ดีๆนะรับไปเถอะอะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเฝ้าระวังอย่างเช่นดีในเรื่องของการเงินนะเห็นไหมมันก็ชื่นใจอ่ะแต่ก็ต้องระวังเพราะว่าเงินเนี่ยไม่ได้หมดไปกับอะไรเลยหมดไปกับเรื่องกินล้วนๆทีนี้พอบอกว่าหมดไปกับเรื่องกินเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแล้วก็มีผลเกี่ยวกับสุขภาพนะคะอันเนี้ยมันจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวกับความดันบางคนชอบเหลือเกินฉันเลิฟเหลือเกินฉันเกิดมาเพื่อที่จะกินของหวานจะเกิดมาเพื่อที่จะกินของทอดอ่ะส่งผลเลยค่ะนะคะนอกจากในเรื่องของน้ำหนักแล้วแต่ปิ๊งมองว่าหลักๆเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของความดันหรือบางคนกินรสจัดมากเกินไปกินเค็มมากเกินไปก็ทำให้มีปัญหาหรือว่าสุขภาพมีปัญหาเกิดขึ้นหรือบางคนอาจจะแบบชอบมากแล้วก็กลายเป็นว่าอะไรคะร่างกายนะบวมนะบวมโซเดียมแบบเนี้ยกินเค็มเยอะเกินไปก็อาจจะต้องดูแลตรงนี้นิดหนึ่งนะคะแล้วเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหม ส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุให้ระวังอุบัติเหตุที่อยู่ในบ้านนะคะบางทีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่แบบมันชำรุดมันแตกหักแล้วคุณแบบไม่ได้ซ่อมแซมอ่ะมันก็จะมีแนวโน้มที่จะทำให้มีปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะก็ต้องระมัดระวัง อีกอย่างนึงในเรื่องของการเสียเงินกับของที่บ้านอาจจะมีของสิ่งใดสิ่งหนึ่งชำรุดนะคะแต่ว่ามันแก้ไขได้ไหมมันแก้ไขได้แต่เพียงแต่ว่าสิ่งเนี้ยมันจะเหมือนกับอารมณ์คล้ายๆแบบ หลอดไฟหน้าบ้านเสียอะไรแบบเนี้ยคือทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่ได้มีผลอะไรอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันมีผลนะนะคะในเรื่องของการที่จะมีของชำรุดมีของไม่ดีอยู่ในบ้านเนี่ยอันนี้คือต้องตัดนะฉะนั้นอยากจะรับพลังงานบวกถ้าเกิดอะไรที่คุณแก้ไขได้คุณแก้ไขเลยนะคะแล้วก็ตำแหน่งปุตตะนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของไอเดียความคิดอะไรใหม่ๆปิ๊งมองว่ามันก็เป็นช่วงที่เราอยากจะทดลองอยากทำอะไรใหม่ๆอันนี้เป็นสิ่งที่มันดีนอกเหนือจากนี้นะ มองว่าจะมีสังคมใหม่ๆ แต่ว่าสังคมที่คุณสร้างขึ้นมาหรือว่ากลุ่มคนที่คุณรู้จักเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ในชีวิตจริง อาจจะเป็นในเรื่องของแบบ การรู้จักกันแค่ในเรื่องของโลกออนไลน์เท่านั้นนะคะ ก็คืออาจจะเป็นการเทคคอร์สเป็นการหาความรู้อื่นๆใดๆเพิ่มเติมนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย พอมองว่ามันเป็นความสุขกายสบายใจอะที่คุณอยากจะมีในเรื่องของกำแพง หรือว่ามีในเรื่องของแบบข้อมูล บางทีคุณอยากจะเรียนรู้ อาจจะไปเรียนตามกลุ่มตามอะไรต่างๆ แต่คุณไม่ได้อยากรู้ รู้สึกแบบสนิทอะไรกับใครเป็นพิเศษคุณก็ทำได้นะ ตามนั้นเลยนะ ก็เป็นช่วงเวลาที่รักตัวเองมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของตำแหน่งอริ กับตำแหน่งวินาศต้องระวังนะคะ เดือนนี้หลีกเลี่ยงเลย ถ้าเกิดไม่ใช่ญาติพี่น้อง ไม่ใช่เรื่องที่แบบ มันเดือดร้อนคอขาดบาดตายหรือมันแย่จริงๆเนี่ย ไม่ต้องไปเสียเวลาช่วยใครนะนะคะ เพราะว่าขึ้นไปว่าสุดท้ายแล้วพอช่วยคุณก็กลายเป็นหมาหัวเน่า มันเหมือนกับพอช่วยเสร็จเออแทนที่จะแบบได้คำขอบคุณบ้าง หรือว่าเขาแบบเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปบ้างอะไรเงี้ย ไม่มีนะคะ พอคุณช่วยเสร็จก็กลายเป็นว่าเออคุณช่วยละ พอต่อมาเอาปัญหาใหม่มาให้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ฉะนั้นช่วยเท่าที่จำเป็นแล้วก็ต้องแบบ ไม่ได้สแตนบายเพื่อทุกคนนะ จะต้องเลือกจะต้องคัดสรรนิดนึงละกัน คราวนี้มาดูในเรื่องของสิ่งที่มันโชคดีกันสักหน่อยละกันนะคะ สิ่งที่มันโชคดีก็คือในเรื่องของตำแหน่งลาภะค่ะ โชคลาภมีไหม โชคลาภมีแน่นอนนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากใน ตัวของตัวคุณนั่นเองนะคะ จากหน้าไพ่มีตัวเลขหกและมีตัวเลขเก้า ซึ่งอาจจะหมายถึงสื่อนำโชคนะคะ ถ้าเกิดใครที่แบบชอบเลขนี้อยู่แล้วก็ลองดูแล้วกันนะคะ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการที่จะ ซื้อนะคะ หรือว่าต้องการที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเลขนะ เกี่ยวข้องกับตัวเองได้นะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าให้แบบอันดับแรกเลยนะ เน้นเป็นวันเกิดหรือพศเกิดเนี่ย เอาสองอันดับนี้ก่อนนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็จะใช้เป็นสื่อนำโชคจากเลขหน้าไพ่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนการทำบุญเสริมอ่ะมาดูกันสักหน่อยค่ะ การทำบุญเสริมเป็นแบบไหนในเดือนนี้นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาได้นะ ถ้าเกิดบางคนที่เหมือนกับอยากจะช่วยเหลือเด็กตามมูลนิธิต่างๆนะ คุณทำได้เลยอ่ะเกี่ยวกับ การบริจาคก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นเสื้อผ้ามือสองของที่เราไม่ได้ใช้แล้วแบบนี้ก็คือบริจาคให้ไปก็จะกลายเป็นว่าส่งผลดีนะ ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงในช่วงเวลานี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะส่วนใครที่ฟังคลิปนี้จบแล้วอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปง่ายมากๆเลยค่ะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ